สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยโอ้ย ลิ้นพันกันไม่เป็นไรเราอยู่ที่บริเวณที่หยุดรถบางซ่อนนะครับแล้วก็อาคารสูงๆตรงนี้ก็คือ อาคารสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีบางซ่อน รถสายสีแดงยังไม่เข้ามา รถไฟก็ยังไม่มาแต่ขบวนที่จะมาคือ เก้าแปดห้า นะฮะทำขบวนโดยอัลสตอม สี่สองศูนย์สอง ลากตู้เขียวมาสองตู้ก่อน เท่าที่รู้นะฮะ แต่ตอนนี้ยังยังยังรอก่อน รอสักครู่เดียวครับมาแล้วนะครับ สี่สองศูนย์สอง พุ่งมาแต่ไกลเลยโอ้โหเร่งแรงมาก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  โอ้ยสองตู้นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดกบหใหม่ บริเวณที่อยู่รถบางซ่อนนะครับผ่านไปแล้วไม่จอด ซื้อกาแฟกลับไปกินที่บ้านต่อ เมื่อกี้เข้าไปรอข้างในแล้วมันไม่มาสักทีก็เลยข้ามกลับมาเพราะว่าจะรีบไปทำงานพอข้ามมารถมาพอดีเสียหมดเลยภาพเอาแค่นี้แล้วครับวันนี้สวัสดีครับ